และเส้นทางที่เต็มไปด้วยความทุรกันดารขนาดนี้ พวกเขาก็หวังว่ามันจะคุ้มค่ากับการที่ต้องเอาลำหำมาเสี่ยงกับอันตรายมากมายขนาดนี้ แน่นอนพวกเขาทำเพื่อความสะใจ มันเป็นความสะใจที่คุณหาไม่ได้จากการนอนเกาหำดู Netflix หลังมื้อค่ำ โอ้โห นี่ ฝุ่นคละคลุ้งมันตะกุยดินได้อย่างดีเยี่ยม และดูเหมือนจะดีเยี่ยมจนเกินไป ฟังจากเสียงเครื่องยนต์เหมือนว่ารถของเขานั้นไม่ค่อยเต็มใจที่อยากจะพาเขาขึ้นไปบนเนินนั้นสักเท่าไหร่นะ และการควบคุมนั้นเหมือนกับเขานั้นเพิ่งจะส่วงจากการแดกเหล้าขาว เขาขึ้นไปด้วยรอบที่ต่ำ โอ้ รถหมดแรง คนก็ยังไม่หายแฮงแบบนี้กลับไปนอนดีกว่า เอ๊ เจคอบนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์โชว์เนี่ยนอกจากควันจะขาวแล้วเนี่ย ดูจากสภาพแล้ว เขาควรที่จะไปเช็คยางแท่นเครื่องโดยด่วนเลยนะ สวิงอาร์มหลังที่ถูกยืดยาวออกไปร่วมเมตร